รถเทียน วัดบูรพาพิมล ศรัทธาแห่งธรรม ส่วนหน้านำเสนอเรื่องราวชุด รามเกียรติ์ตอนพรหมาสอินทรชิต แกล้งแปลงกายเป็นพระอินทร์ และให้การุณราชแปลงเป็นช้างเอราวัณ พร้อมกับโยธาทั้งหลายกลายเพศเป็นเทพธิดาออกมาระบำรำฟ้อนกลางเวหา พระลักษณ์และพลวานรจึงหลงกลคิดว่าเป็นพระอินทร์และเทพธิดาออกมาเริงระบำ แล้วเกิดการคล้อยตาม ทำให้อินทรชิตหาจังหวะยิงศรลงมา ทุกคนสลบหมดยกเว้นหนุมาน หนุมานโกรธมากจึงขึ้นไปหักคอช้างเอราวัณ แต่ถูกตีด้วยคันศรสลบแล้วตกลงมา ส่วนกลางต้นเทียมประธานเป็นพญาหงส์ ชื่อว่าพญาหงส์เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าเป็นเจ้าแห่งนกทั้งปวง เป็นผู้พิทักษ์รักษาท้องฟ้า และเป็นพาหนะที่นำวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์ ส่วนต้นเทียนแกะสลักลายกระหนกก้านขด ตอนพระพุทธเจ้าผจญมาร ส่วนท้ายบอกเล่าเรื่องราวพระพุทธเจ้าเผชิญกับกองทัพพญามาร ที่เคลื่อนขบวนพลพยุหะมาสู้รบ ต้องเผชิญกับกลยุทธ์ลวงล่อของลูกสาวพญามาร ที่มายั่วยวนไม่ให้พระองค์บรรลุธรรม